สวัสดีครับผมนัทครับ วันนี้จะมาแนะนำรถ FTR 240 รุ่นใหม่ของเรานะครับ เชื่อว่าทุกท่านก็คงได้เคยเห็นรถบรรทุก FTR มาตั้งแต่ปี 2008 แล้วซึ่งเป็นปีแรกที่เราได้เปิดจำหน่ายรถบรรทุกรุ่น FTR มาแต่ เมื่อปี 2016 เราก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงรถ FTR รุ่นใหม่ของเรานะครับ โดยที่ความเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือช่วงล่างของรถ FTR ของเราเนี่ยเราเปลี่ยนใหม่เกือบจะ 100% เลยนะครับ โดยสัดส่วนของรถนี่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง อย่างเช่น ระยะยื่นหน้าของรถก็จะสั้นลงอีก 18 เซนด้วยกันนะครับทำให้ มุมเงยของรถเนี่ยมีได้สูงขึ้นนะครับ ชิ้นส่วนที่เราได้มีการเปลี่ยนแปลงก็จะเริ่มต้นตั้งแต่รุ่น เพลาด้านหน้าของรถนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนให้มีขนาดแบบที่ตรงมากยิ่งขึ้นทำให้ความสูงของเพลากับพื้นถนนเนี่ยมี มากขึ้นกว่าเดิมอีกประมาณ 3 เซนด้วยกันนะครับ ระยะยื่นหน้ากันชนหน้า ถูกยกให้สูงขึ้นอีกประมาณ 4 เซนนะครับ หัวเก๋งของรถก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ แต่ว่ารูปทรงของหัวเก๋งก็คือหัวเก๋งเดิมของรถตั้งแต่ปี 2008 นั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าเราได้มีการปรับความสูงของหัวเก๋งแล้วก็ระยะยื่นหน้าของรถให้มีขนาดที่สั้นลงนั่นเองครับน็อตล้อ เราก็จะเปลี่ยนเป็น น็อตล้อแบบมาตรฐาน JIS จากเดิมเราใช้ น็อตล้อที่เป็นมาตรฐาน ISO ซึ่งมี 8 ตัวนะครับ ตอนนี้เป็น JIS 10 น็อต แล้วนะครับ โดยที่น็อต ทั้งล้อซ้ายและล้อขวาสามารถที่จะสลับแทนใช้กันงานกันได้ด้วยนะครับ แชสซีของรถก็จะถูก ปรับขนาดให้มีความใหญ่โตมากยิ่งขึ้นนะครับ ขนาดความกว้างของเฟรมก็จะเปลี่ยนจาก 850 มิลลิเมตรเป็น 870 มิลลิเมตรนะครับ การยึด คานขวางจากเดิมเราจะยึดที่บริเวณด้านบนของแชสซีนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็นแบบยึดด้วยน็อตที่ด้านข้างของแชสซีแทนนะครับ ระบบเบรก ปัจจุบันเราจะใช้ระบบเบรกแบบลมล้วนนะครับ โดยที่ถังลมของรถรุ่นนี้จะมีขนาดที่ใหญ่โตมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ แน่นอนครับ ระบบเบรกแบบลมล้วน จะ เป็นแบบ S-Cam นะครับ มีหม้อลมที่ยกระดับสูงขึ้นมานะครับ S-Cam คืออะไรก็จะเป็นแบบแขนที่มีกลไกนะครับ จะแตกต่างกับรุ่น 360 อย่างชัดเจนด้วยนะครับ ล้อของรถรุ่นนี้จะเป็นยางผ้าใบขนาด 1,000 นะครับที่เขาเรียกกันยางเบอร์พันนั่นแหละนะเป็นยางแบบดอกสร้อยนะครับ มาดูรอบคันนะครับระยะของแหนบก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกด้วยเช่นกันนะครับผมถังน้ำมันดีเซลขนาด 200 ลิตรก็จะล็อกด้วยกุญแจดอกเดียวกับดอกที่ใช้สตาร์ทเครื่องยนต์นั่นเองนะครับเพื่อป้องกันการโจรกรรมแล้วก็กล่องฟิวส์ก็เปลี่ยนไปจากรุ่นที่แล้วอย่างเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ระยะความยาวของแหนบก็จะเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกันเพื่อที่จะทำให้ ระบบการสะเทือนเนี่ยมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ ความกว้างสะดวกสบายภายในหัวเก๋งเรายังคงไว้เช่นเดิมนะครับที่เปลี่ยนแปลงมาก็จะเป็นในเรื่องของกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับแล้วก็ แอร์แบ็กเพื่อปกป้องผู้โดยสารจาก อุบัติเหตุที่ไม่สามารถที่จะ ป้องกันได้นะครับผม ภายในเบรกมือก็จะเปลี่ยนเป็นแบบ เบรกลมนะครับจาก ที่เป็นก้านเบรกแบบ ดึง สปริงขึ้นมานะครับก็จะเปลี่ยนเป็นแบบวาล์วลมแทนให้นะครับผมส่วนจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงหลักนะครับก็จะเป็นเรือนที่เรือนไมล์หน้าปัด นะครับผมตอนนี้เรือนไมล์หน้าปัดก็จะเป็นแบบดิจิตอลแล้วโดยที่เราเอา เกจวัดลมหรือ เลขวัดระยะทางเนี่ยขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ เกจวัดน้ำมันระดับน้ำมันและก็เกจวัดความร้อนถูก เปลี่ยนมาอยู่ที่ตรงกลางของมาตรวัด แทนด้วยกันนะครับ แอร์ระบบแอร์แล้วก็เป็นแบบ Full Mode Control นะครับสามารถปรับทิศทางของลมได้ปรับความเย็นได้แล้วก็เลือกที่จะใช้ลมหมุนเวียนภายในรถหรือว่า หมุนเวียนอากาศจากภายนอกเข้ามาในรถด้วยเช่นกันนะครับกล่องเก็บ ของที่บริเวณเหนือศีรษะและก็ ช่องซ้ายของรถก็มาให้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แบบด้วยเช่นกันอย่างที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือเบาะ ของผู้ขับขี่ก็เป็นแบบ เป็นแบบถุงลมนะครับกันสะเทือนทำให้ผู้ขับขี่นี่ไม่เมื่อยล้าขณะขับขี่ด้วยนะครับ รถรุ่นนี้จะเหมาะกับใครบ้างนะครับรถรุ่นนี้จะ มีความยาวแชสซีอยู่ที่ประมาณ 5 เมตรนิดๆประมาณ5เมตร40เหมาะกับการทำเป็นรถแท้งน้ำรถแท้งน้ำมันหรือว่ารถ ดัมเกษตร บรรทุก มันสำปะหลังบรรทุก ข้าวเปลือกอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับ นอกจากนี้เรายังมี รุ่นที่มีแชสซีที่สั้นกว่านี้ไว้สำหรับทำรถ ดัมดินดัมทรายและรุ่นที่มีช่วงยาวมากกว่านี้สำหรับต่อเป็นรถตู้เย็นรถตู้แห้งหรือ ตู้10 บานด้วยเช่นกันนะครับน้ำหนักบรรทุกที่รถคันนี้จะบรรทุกได้ก็ประมาณ 8-10 ตันนะครับลูกค้าท่านใดใช้ บรรทุกสินค้าที่น้ำหนักไม่เกิน 10 ตันแนะนำรถบรรทุก6ล้อ FTR นี้ด้วยนะครับผมลูกค้าท่านใดนะครับอยากให้ผม เจาะลึกรถรุ่นใดเป็นพิเศษนะครับคอมเมนต์เข้ามา ได้เลยนะครับ หรือฝากเพจ ของปฏิพัฒน์อีซูซุเซลด้วยนะครับหรือติดต่อมาที่ปฏิพัฒน์ เบอร์ 081-850-7545 แล้วก็เบอร์ 081-614-9600 inbox เข้ามาก็ได้ครับไม่ต้องเกรงใจครับผมเปิดรับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมขอบพระคุณมากนะครับ